สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สื่อโทรทัศน์ญี่ปุ่นหลายสำนัก พากันถ่ายทอดสด ขณะเครื่องบินโดยสารที่นำนายเคอิโคมุระ หนุ่มคนรักสามัญชน วัย ยี่สิบเก้า ปี ของเจ้าหญิงมาโกะ พระราชนัดดา หรือหลานในสมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะ แห่งญี่ปุ่น แตะลงสนามบินนานาชาตินาริตะ ใกล้กับกรุงโตเกียว ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ท่ามกลางกระแสข่าวว่าจะมีการประกาศข่าวดีถึงการเสกสมรสของเจ้าหญิงมาโกะกับหนุ่มคนรักสามัญชนคนนี้ หลังจากถูกเลื่อนมาเป็นเวลาหลายปีจากมรสุมข่าวเช้าที่รุมเร้าในโคมุระเกี่ยวกับปัญหาหนี้สินของมารดาตนเอง ภาพที่ปรากฏในสื่อเผยให้เห็นนายโคมุระต้องเผชิญกับทัพนักข่าวและแสงแฟลชจากกล้องจำนวนมาก รวมถึงกล้องวิดีโอที่จับจ้องมาที่ตัวเขา ซึ่งอยู่ในชุดเสื้อสูทสีดำ ผมที่ยาวถูกมัดรวบเป็นหางม้าไว้ โดยนายโคมุระได้โค้งคำนับทักทายกลุ่มผู้สื่อข่าวที่มารอทำข่าวเขา แต่ไม่ได้กล่าวใดๆ ทั้งนี้นายโคมุระจะต้องทำการกักตัวเป็นเวลาสองสัปดาห์ ตามมาตรการการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ของทางการญี่ปุ่น สื่อท้องถิ่นรายงานว่านับเป็นการกลับมาประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกของนายโคมุระ นับตั้งแต่เขาเดินทางไปสหรัฐอเมริกาในปีคริสตศักราช สองพันสิบแปด ที่ถูกมองว่าเป็นความพยายามที่จะดับกระแสความสนใจในเชิงลบที่มีต่อตัวเขา หลังจากที่มีรายงานปรากฏในสื่อว่ามารดาของนายโคมุระติดหนี้อดีตคู่หมั้นของตนเองเป็นเงินถึง สี่ ล้านเยน หรือกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท โดยยังไม่ได้ชดใช้ ข่าวอื้อฉาวดังกล่าวจุดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นในสังคม และเป็นผลให้พิธีเสกสมรสของเจ้าหญิงมาโกะกับนายโคมุระต้องถูกเลื่อนออกไป สถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค รายงานด้วยว่าสำนักพระราชวังอิมพีเรียลมีแผนจะจัดงานเสกสมรสของเจ้าหญิงมาโกะกับนายโคมุระในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ และจะมีการประกาศข่าวดีในเร็วๆนี้ และว่าหลังจากงานเสกสมรส เจ้าหญิงมาโกะจะย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกากับนายโคมุระ ที่เขาได้ไปศึกษาวิชากฎหมายอยู่ในนครนิวยอร์ก ก่อนหน้านี้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีรายงานว่าเจ้าหญิงมาโกะเตรียมจะตกลงกับรัฐบาลญี่ปุ่น ถึงการจะทรงไม่รับเงินที่พระองค์จะได้รับ หลังการสละฐานันดร หลังการเสกสมรสกับสามัญชน ที่มีรายงานระบุว่าเป็นจำนวนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเยน หรือราวๆ สี่สิบห้า ล้านบาท ขอขอบคุณภาพจากสำนักข่าว เอ พี สำนักข่าวรอยเตอร์ และขอขอบคุณข่าวจากสำนักข่าวมติชนค่ะ